สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5/2ทุกคนนะคะ วันนี้เนื้อหาในบทเรียนเรายังคงเรียนอยู่ในหนังสือเรื่องเดิมนะคะ ก้าวให้ไกลไปให้ถึงนักเรียนทบทวนบทเรียนไปพร้อมๆกันค่ะ เรียนวันนี้นะคะในหัวข้อเสียงดังฟังชัดค่ะ เชิญรับชมรับฟังคลิปต่อไปนี้ได้เลยค่ะ
ก้าวให้ไกลไปให้ถึง
สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้ครูจะให้นักเรียนเล่าประสบการณ์ที่นักเรียนได้พบหรือประสบมา ไหน ใครมีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังบ้างคะ
ผมครับคุณครู
ถ้าอย่างนั้นวินออกมาเล่าด้านหน้านี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ เรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้ ผมตั้งชื่อเรื่องว่า ก้าวให้ไกลไปให้ถึง ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า ใครบางคนอาจจะชอบเล่นกีฬา บางคนอาจจะชอบเล่นดนตรี ใครจะชอบอะไรผมไม่รู้ แต่ตัวผมเองชอบทั้งกีฬาและดนตรี ผมเล่นกีฬาได้แทบทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นกีฬาในร่มหรือกลางแจ้ง แต่ดนตรีนั้นผมได้แต่เป็นนักฟังไม่ใช่นักดนตรี ผมเคยคิดว่ากีฬากับดนตรีน่าจะรวมกันได้ ผมจึงเอาวิทยุมาเปิดเพลง แต่ผลที่เกิดขึ้นคือ เพื่อนๆสมาธิหลุดสติลอย เพราะมือก็อยากตี ขาก็อยากเต้นทำให้วงปิงปองปั่นป่วนไปหมด สุดท้ายผมเลยต้องหอบวิทยุกลับบ้าน ล้มเลิกการรวมดนตรีกับกีฬาตามแนวคิดนี้เสีย ต่อมาผมได้ความคิดใหม่ที่โรงเรียนมีชมรมแอโรบิก การเต้นแอโรบิกนี่คือทางเลือกที่น่าจะใช่ เพลงก็สนุกสนานเร้าใจ ขยับแข้งขยับขาเต้นไปตามจังหวะที่ผู้นำบอก ถึงจะดีอย่างไร ผมก็ขอมาแค่ครั้งนี้ เพราะทั้งกลุ่มมีผมเป็นเด็กผู้ชายคนเดียว ผมจึงถูกแหย่ถูกล้อตลอดเวลา เพราะฉะนั้นชมรมนี้จะไม่มีสมาชิกที่ชื่อวินอีกต่อไป บ่ายวันอาทิตย์ ผมเปิดโทรทัศน์ดูรายการต่างๆ จนกระทั่งไปสะดุดตาเข้าที่ช่องหนึ่ง เด็กหญิงเด็กชายคู่หนึ่งกำลังเต้นรำด้วยจังหวะที่สนุกสนาน เสียงพิธีกรที่บรรยายบอกให้รู้ว่าเป็นการแข่งขันกีฬาลีลาศทำให้ผมคิดได้ว่ากีฬาแบบนี้สิที่ผมต้องการ แล้วทำอย่างไรผมจึงจะมีโอกาสได้เล่นบ้าง ถ้าโอกาสนี้มาถึงเมื่อไหร่ ผมจะตั้งใจทำให้ได้ถึงการแข่งขันระดับนานาชาติเลยทีเดียว วันรุ่งขึ้น ผมเดินอ่านป้ายประกาศอย่างตั้งใจ แล้วผมก็เห็นประกาศรับสมัครนักกีฬาลีลาศรุ่นใหม่ ผมดีใจจนแทบตัวลอย เร่งเวลานาทีให้ถึงวันรับสมัครโดยเร็ว นักกีฬาหน้าใหม่ รวมทั้งผมมีจำนวนไม่น้อย นั่งรวมกันอยู่ในห้องโถงใหญ่ ฟังโค้ชให้ความรู้ ความเข้าใจถึงลักษณะของกีฬาลีลาศตลอดจนข้อตกลงต่างๆ ในการฝึกซ้อม ส่วนนักกีฬาเก่าจะอบอุ่นร่างกาย และซ้อมเต้นกันที่มุมหนึ่งของห้อง โค้ชยังพูดต่ออีกว่า กีฬาชนิดนี้ต้องใช้ความอดทนมาก ต้องฝึกซ้อมเป็นประจำทุกวัน เหมือนกีฬาอื่นๆ และต้องออกกำลังกาย ต้องจัดเวลาให้ดี กินอาหารให้ครบหมู่ มาฝึกซ้อมตามเวลาที่กำหนดทุกวัน สิ่งแรกที่ผมจะต้องทำคือ ต้องวางแผนชีวิตของตนเอง พอเลิกเรียน ผมจะรีบวิ่งไปออกกำลังกายก่อนฝึกซ้อม กลับถึงบ้านก็อาบน้ำรับประทานอาหาร ดูรายการข่าวจากโทรทัศน์ หรือพูดคุยกับคนในครอบครัว ทบทวนบทเรียนแล้วเข้านอน พอเลิกเรียน ผมจะรีบวิ่งไปออกกำลังกายก่อนฝึกซ้อม เมื่อกลับถึงบ้านจะอาบน้ำรับประทานอาหารเย็น พักผ่อนด้วยการดูรายการข่าวจากโทรทัศน์ หรือพูดคุยกับคนในครอบครัว ทบทวนบทเรียนแล้วเข้านอน เมื่อถึงเวลาเย็นของวันต่อมา ผมก็รีบออกจากบ้านไปซ้อมตามปกติ
1 2 3 9 ชิด 9 หลังยืด หน้ามองตรง เข้มแข็งหน่อย
ผมไม่เหนื่อย ไม่ท้อแท้ ไปซ้อมตรงเวลา แม้ว่าจะซ้อมเต้นซ้ำๆเพลงเดิมๆ ผมก็ไม่เบื่อ เพราะผมมีความฝันอยู่แล้ว ภาพนักกีฬาลีลาศเด็กชายหญิงคู่นั้น ยังติดอยู่ในความทรงจำ ผมจะต้องก้าวไปถึงฝันให้ได้
วิน ใจลอยไปถึงไหน นี่กีฬาเต้นรำนะ ไม่ใช่เดินรำ ทำสีหน้าให้รู้ว่าเราสนุก มีชีวิตชีวาหน่อยสิ
เสียงของโค้ชกระทบใจผมดังปั้ง ผมคิดว่าตัวเองทำอย่างเต็มที่แล้ว ทำไมโค้ชจึงพูดอย่างนั้น ความน้อยใจวูบเข้ามาทันที แม้ผมจะพยายามปรับตัวเองอย่างไร ก็ยังไม่เป็นที่พอใจของโค้ชอยู่ดี วันนั้นผมกลับบ้านด้วยความเศร้า แต่ก็ไม่คิดจะลาออก ทั้งพ่อและแม่คือที่ปรึกษาที่ดีที่สุดของผม
แม่รู้ว่าลูกตั้งใจจริงที่จะเป็นนักกีฬาที่ดีให้ได้ แม่ว่าโค้ชพูดถูกนะ เพราะลูกพยายามมากเกินไป ตั้งใจอย่างเต็มที่ ธรรมชาติของลูกเป็นเด็กร่าเริงสนุกสนาน ก็เลยหายไปด้วย มีแต่ความเครียด โค้ชบอกแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นศิลปะการแสดงด้วย ใครๆก็เต้นได้ แต่ถ้าเต้นอย่างมีชีวิตชีวารื่นเริง เป็นตัวของตัวเอง แม้ว่ามันจะดีกว่านะ
ลองดูใหม่ได้ไหมลูก ลองทำอย่างที่แม่ว่า แล้วลูกจะรู้ว่า ฟ้ากับดินมันต่างกันยังไง วันรุ่งขึ้น ผมแสดงออกอย่างที่ผมเป็น ร่าเริง สนุกสนาน วาดลวดลายเต็มที่ ปล่อยตัวให้พลิ้วไปตามจังหวะเพลง
เกิดอะไรขึ้นนะวิน ดูแตกต่างกับเมื่อวาน ราวฟ้ากับดินทีเดียว
ตอนนี้ผมรู้แล้วว่า ฟ้ากับดินต่างกันอย่างไร เมื่อถึงเวลาคัดเลือกนักกีฬาไปแข่งขันกีฬาเชื่อมสามัคคีระดับโรงเรียน คู่ของผมซึ่งเป็นนักกีฬาใหม่ทั้งคู่ ได้รับคัดเลือกเข้าแข่งขันกีฬาลีลาศในครั้งนี้ด้วย แม้ผมจะได้เพียงรางวัลชมเชยอันดับ 3 ผมก็ดีใจอย่างที่สุด นี่เป็นเพียงก้าวเริ่มต้นของความมุ่งมั่น ถ้าผมไม่ปรับความคิด ไม่เชื่อฟังโค้ชหรือพ่อแม่ ดึงดันที่จะทำตามความคิดของตัวเอง ความสำเร็จคงไม่ปรากฏขึ้นเช่นนี้ ผมคิดว่าผมเดินมาถูกทางแล้ว คือการทำอะไรต้องทำให้ถึงที่สุดและดีที่สุด รายการแข่งขันยังมีอีกมาก ค่อยๆเลื่อนไปทีละขั้น ผมเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม ผมต้องไปถึงการแข่งขันระดับประเทศ หรือนานาชาติอย่างแน่นอน การที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง มีจุดมุ่งหมายมั่นคง แน่วแน่ในการปฏิบัติ ซึ่งพร้อมไปด้วยความเพียร มานะ บากบั่น อดทน ไม่ท้อถอย ก็จะทำให้บุคคลนั้นประสบความสำเร็จ ก้าวเดินไปสู่จุดหมายที่วางไว้อย่างสมปรารถนา ก้าวให้ไกล ไปให้ถึง เรื่องของผมก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
นักเรียนคะ ถ้านักเรียนมีฝันอยู่ในใจ นักเรียนต้องมีความเพียร มานะ บากบั่น และอดทน ไม่ท้อถอย แล้วนักเรียนจะประสบผลสำเร็จนะคะ แล้วกลับมาพบกับครูได้ใหม่ สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ฟังเรื่องราวของวินแล้วนะคะ ครูฝากให้คิดนะคะ นักเรียนให้มีสตินะคะ ให้มีสมาธิตามวินด้วย และสัปดาห์นี้ครูก็อำนวยความสะดวกให้นักเรียนแล้วเพื่อที่จะไม่ให้เขียนน้อย ไม่ให้เขียนมากขึ้น ภาระงานนักเรียนก็ไม่เพิ่มขึ้นมาก เพราะมันเป็นไปงาน แต่ครูฝากให้นักเรียน ติดไว้ในสมุดให้เรียบร้อยนะคะใบงานของครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะทำให้เรียบร้อย เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ